ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง one happy ของพี่การนะครับวันนี้พี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาเรียนรู้ สิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับใน ark Survival Ultimate Mobile นะครับที่แตกต่างจากของ PC นะเพราะว่า ARK ภาคนี้นะครับจะเป็นภาคที่ก๊อปมาจาก ARK PC เพื่อมาลงในของ อุปกรณ์หรือเครื่องเล่น mobile นั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับสาระน่ารู้เดี๋ยวพี่การจะพาน้องๆนะครับ มา แบ่งปันความรู้นิดหน่อยนะครับก็พี่การพบว่าตัว ARK ภาคใหม่นี้นะครับมีระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือ ARK Pass นะครับ ARK Pass ก็เป็นระบบ VIP ของเกมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อนะครับหรือว่าสมัคร ARK Pass เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างเบื้องต้นนะครับก็มาดูกันเลยนะครับทุกคน เบื้องต้นนะครับ ARK Pass ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเมื่อเรานะครับเข้ามาสู่เกมแล้วเราอยากจะได้ ARK Pass นะครับมาเป็นของเรานะครับ ARK Pass เนี่ยประโยชน์ของมันคืออะไรบ้างนะครับประโยชน์ของมันสิ่งแรกเลยนะครับเมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกของ ARK Pass แล้วนะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือการเข้าถึงแผนที่นะครับน้องๆการเข้าถึงนะครับแผนที่ต่างๆนะครับน้องๆซึ่งถ้าเกิดเราซื้อในนาม1แผนที่นะครับก็จะเสียอยู่ในราคาประมาณ199 บาทนะครับ1แผนที่นะ อันนี้เป็นรายเดือนนะครับน้องๆย้ำว่าเป็นรายเดือนนะครับหากเราจะซื้อเป็นรายปีนะครับก็ จำนวนเงินเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยมันเป็น ตัวเลขของบราซิลนะพี่จำไม่ได้นะครับว่ามันประมาณกี่บาทนะก็ประมาณนี้แหละแต่เสียเงินแน่ๆนะครับแต่ว่ารู้แต่ว่าแผนที่ละ199 บาทนะไอ้ ARK Pass อันนี้คือตัวเงินพี่ไม่ชัวร์นะครับแต่เสียเงินแน่ๆเพราะว่าอันไหนไม่ชัวร์พี่ก็ขอบอกตรงๆว่าไม่ชัวร์นะครับแล้วสิทธิประโยชน์ที่จะได้จาก ARK Pass มีอะไรบ้างนะครับเขานะครับเขียนไว้ประมาณนี้นะครับเมื่อเราเข้าถึงแผนที่นะครับที่เผยแพร่นะครับ God Console ในผู้เล่นเดี่ยวนะครับแล้วก็ key โบนัสหลายร้อย key ในทุกๆเดือนนะครับแล้วก็ได้ EXP คูณ2เท่าในทุกๆโหมดนะครับก็หมายถึงว่าถ้าเรานะครับ ซื้อ ARK Pass อันนี้นะครับถ้าเป็นอันนี้นะครับก็เป็นรายเดือนเนาะอันแรกนะ รายเดือนนะครับเราก็จะได้ God Console นะครับมาใช้ในการ craft วัตถุดิบนะครับที่มีในตัวเรานะครับย้ำว่า craft วัตถุดิบที่มีในตัวเราหรือว่าเป็นการเสกของที่อยู่ในตัวเรานั่นเองนะครับเช่นเดียวกับการเสกพวกไดโนเสาร์อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ key ที่เพิ่มเข้ามาต่อจาก pass นี้นะครับก็จะเป็นเหมือน Amber ที่แถมมาให้กับ pass นั่นเองซึ่งถ้าเราซื้อในตัวนี้นะครับถ้าเราซื้อไอ้ pass ARK Pass ตัวนี้นะเราก็จะได้ key นะครับ มาด้วยนะครับเป็นรายวันนะวันแรกก็จะได้5อันมั้งอันนี้ไม่ชัวร์นะน่าจะวันแรก5อันนะครับวันต่อไป login ก็เป็น10อันก็เหมือนกันเก็บสะสม Amber ไปเรื่อยๆนะครับเหมือน ARK ภาคเก่านะครับก็คล้ายๆกับ quest รายวัน ARK ภาคเก่านะแต่อันนี้แค่เข้ามา login นะครับเราก็จะได้เป็น key นะครับก็จะมาวันแรก5อันวัน2 10อันมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับน้องๆอันนี้เอาตามที่เขาแปลมาให้นะซึ่งมันเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับพี่ก็เลยแปลได้ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มาในส่วนของ ตัวแผนที่นะครับ หากใครต้องการจะซื้อแบบส่วนของแผนที่นะ มันก็จะล็อกนะครับ แผนที่ในส่วนแรกก็จะล็อกหมดเลยนะครับน้องๆทุกคน ส่วนแรกก็จะล็อกหมดเลยนะครับ ทุกแผนที่เลยนะครับ ก็จะล็อกไว้เลยนะ จะเปิดให้เล่นฟรีนะครับ แค่The Island นะครับ อันนี้นะ The Island นี่เราจะสามารถเล่นฟรีได้นะครับน้องๆ แต่ถ้าเราอยากจะได้แผนที่อื่นนะครับ อย่างเช่น Scorched Earth Ragnarok อะไรพวกนี้นะ ถ้าเราอยากได้แผนที่พวกนี้นะครับ เข้ามาเล่น เราจำเป็นจะต้องมี ARK Pass นะครับ ก็คือนี่แหละน้อง ซื้อนี่แหละครับ ซื้ออันแรกนะครับ เราก็เลือกเลยว่าเราจะซื้ออันไหน ซื้อแผนที่ไหนนะครับเขาก็จะบังคับให้เราซื้อตัวนี้แหละน้องๆ เมื่อเราซื้อนะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกแผนที่ไปด้วยนะครับ ทุกคนก็จะมีทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีนะครับ ซึ่งจำนวนเงินย้ำอีกทีนะครับ อันไหนไม่ชัวร์พี่การก็จะบอกว่าไม่ชัวร์นะ แต่เสียเงินแน่ๆนะครับ แต่เบื้องต้นรู้มาว่าแผนที่ละ 199 บาทนะ แต่ที่จ่ายเป็นรายปีพี่ไม่รู้นะครับว่า 1 ปีจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้แหละน้องมันเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับ จะประมาณนี้นะครับทุกคน เราจะต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเมื่อเปิดได้ปุ๊บ ARK Pass เข้าไปปุ๊บสามารถเสกของในตัวเราได้นะครับ ทุกคน จบแล้วนะครับ ส่วนถัดไปก็จะมาพูดถึงประโยชน์ที่ตามมากับ ARK Pass ก็คือ key ก็คือเป็นในรูปของกุญแจนะครับ รูปของกุญแจ กุญแจนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกับ ในส่วนของ เอาไว้เสกเอาไว้ craft ของได้นะครับ key ตัวนี้นะตัวนี้นี่นะครับ ที่มันเขียนว่า key ตัวนี้เลยนะ key ตัวนี้นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับในการเสกของหรือว่า craft ของจากบูปินนะครับ ทุกคนย้ำนะครับว่าจากบูปินพิเศษนะครับ เช่นพวกนี้ พวกนี้จะเป็นของฟ้าใช่ไหมครับ หากเราต้องการของฟ้านะครับ แต่เราไม่มีของฟ้านะครับ เรามีบูปินของฟ้า ถ้าเราจะเสกนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ในการซื้อนะ อันนี้เป็นพี่เบื้องต้นที่พี่รู้มานะครับ ใช้อันนี้แหละในการซื้อนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้พี่ด้วยนะสามารถบอกพี่ได้นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ตัวเนี้ย key ตัวเนี้ยในการซื้อนะครับ ทุกคน ก็สมมุติว่า เนี่ยเราเข้ามาวันแรกนะครับ ก็จะได้5 key นะ เราก็ login เราก็จะได้มา5 key นะครับ ทุกคน อันนี้นะ เราก็จะได้มา5 key นะครับในการ login นะ รางวัล login ถัดไปก็อีก6ชั่วโมงนะครับ อ๋อ มันเป็นรายชั่วโมงนะครับ ที่จะแจกลงมาเรื่อยๆนะ รายชั่วโมงนะครับน้องๆ ครั้งแรกก็5 key รับต่อไปต่อไปต่อไปก็ครั้งแรกกี่ key อันนี้พี่ไม่ชัวร์นะ มันจะรับทุก6ชั่วโมงหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นมันเขียนไว้ว่ารางวัล login ถัดไปนะครับ อีก6ชั่วโมงนะครับ มันก็บอกว่าให้มา login แล้วก็จะได้ key เพิ่มนะ อันนี้เขาน่าจะล็อกอันแรกนะครับ ก็จะได้เป็น5 key นะครับน้องๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ key จำนวนมาก เราก็สามารถซื้อเพิ่มได้เช่นเดียวกันครับ เพียงการคลิกตรง key ด้านล่างนี่แหละน้องคลิกตรง key ด้านล่างเนี่ยตรงกลางจอเนี่ยเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นขึ้นมาแบบนี้นะเราสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับว่าจะซื้อจำนวนเท่าไหร่นะซึ่งเช่นเดิมนะครับราคาตอนนี้มันก็เป็นภาษาของโปรตุเกสหรือก็บราซิลนะเขาภาษาเดียวกันนะครับโปรตุเกสกับบราซิลนะนี่นะครับก็จะเนี่ยแล้วแต่วงเงินที่น้องเลือกจะเลือกซื้อได้เลยนะครับเลือกได้เลยนะตามใจของน้องเลยว่าอยากซื้อจำนวนเท่าไหร่นะครับทุกคนเอาละหลังจากที่เรารู้แล้วว่า key มีคุณสมบัติเหมือน Amber เหมือนกับเป็นเงินที่จะเอาไว้ใช้จ่ายนะครับในการซื้อของ และประโยชน์ของมันยังไม่ได้มีแค่นี้นะครับน้องๆมันยังมีมากกว่านั้นนะครับประโยชน์ของ key นะครับ เพิ่มเติมก็คือว่าเราสามารถใช้ key นะครับในการ เสก หรือว่าอัปเกรดของนะครับใน AirDrop ได้นะครับน้องๆอ่ะสมมุติว่านี่เรามาเปิด AirDrop แบบนี้นะครับใน AirDrop ตอนนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย trash หิน หนังไฟเบอร์ไม้นี่นะครับเราเปิด AirDrop แล้วเรารู้สึกว่าของมันไม่ดีเลยนะครับอยากจะได้ของที่มันดีกว่านี้นะครับ ที่น้องๆเห็นนะครับมันจะมีคำว่าอัปเกรดนะครับ supply นะครับนี่นะอัปเกรด supply นะครับเขาก็จะเขียนบอกอยู่เลยนะครับว่า จำนวนที่ใช้ก็คือ10 key นะครับน้องๆหากเรานะครับกดใช้ลงไปนะครับน้องๆของใน AirDrop ก็จะมีการอัปเกรดขึ้นนะครับโดยเราจะเสีย10 key นะครับต่อการอัปเกรด1ครั้งนะครับน้องๆเห็นปะ นี่นะครับหากเรากด confirm นะครับ มันก็จะอัปเกรดให้เราเลยนะครับหลังจากอัปเกรดของมันก็จะสุ่มไปนะครับสุ่มเป็นอะไรก็อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับส่วนอันนี้นะครับของเขานะครับเขาสุ่มมานะครับเมื่อกี้จากพวก trash นะก็จะกลายเป็นธนูนะครับ ธนูธรรมดาลูกดอกธรรมดาแล้วก็เป็นลูกดอกยาสลบนะครับน้องๆนี่นะเขาก็จะอัปเกรดแล้วได้ของตัวนี้มานะครับ1 AirDrop ก็จะอัปเกรดได้1ครั้งนะครับต่อ1 AirDrop ใครจะได้อะไรยังไงก็แล้วแต่ดวงนะครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาของพวกนี้มาใช้ได้เลยนะครับย้ำอีกทีก็ใช้ตัวนี้นะครับในการอัปเกรดนะยิ่งของมีคุณสมบัติสูงเท่าไหร่ key ที่จะต้องใช้ก็ยิ่งมีราคาที่ต้องจ่ายมากเท่านั้นนะครับทุกคนแล้ว key สามารถทำอะไรได้อีกครับ นอกจากการอัปเกรดของใน AirDrop นะครับอัปเกรดได้ทุกอย่างที่เป็นของใน AirDrop แล้วนะครับเรายังสามารถนะครับ ใช้ key ในการเพิ่ม status หรือ เพิ่มระยะเวลาได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ ตัวละครนะครับ น้ำหนักเนี่ย100ใช่ไหมหากเราไปเก็บของจนแบบว่า ของเต็มอ่ะเราก็สามารถใช้ key นะครับซื้อ buff ย้ำว่าซื้อ buff เพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับประโยชน์ของ key เหมือน Amber เลยใครเล่น ARK Mobile มาภาคเก่ามาก่อนก็จะรู้นะครับว่ามันเหมือน Amber เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่นะครับของต่างๆนะครับก็อย่างเช่นบูปินอันเนี้ยบูปินถุงมือนะครับน้องๆหากเราจะ craft เนี่ยเราจะต้องใช้เนี่ย เหล็กจำนวนเท่านี้หนังจำนวนเท่านี้ไฟเบอร์จำนวนเท่านี้แต่ถ้าเรามี key เราก็สามารถใช้ key ซื้อได้เลยครับทุกคนกดซื้อได้เลยครับก็คือกด double click ไปนะครับมันก็จะขึ้นให้เรานะครับว่าทำจะซื้อด้วย key ไหมนะครับ ยิ่งของนะครับมีระดับสูงเท่าไหร่จำนวนที่ต้องจ่ายนะครับก็จะ ใช้เยอะนะครับจำนวนเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถุงมือสีเขียวอันเนี้ย ซื้อ 1 อันจะได้เท่าไหร่ อันนี้นะครับเขาก็จะเสียทั้งหมด 10 key นะครับต่อการ อัปเกรด 1 อันนะ 1 อันก็ 10 key นะครับทุกคนนี่นะครับเขาจะเขียนบอกเลยนะ นี่นะครับ นี่ 10 key นะครับบูปิ้นเขียวอันนี้นะย้ำอีกทีนะครับยิ่งของมีระดับสูงเท่าไหร่ราคาที่ต้องจ่ายก็สูงเท่านั้นนะครับหาก key ไม่พอก็เหมือนเดิมครับคลิกตรงหน้าจอตรงกลางด้านล่างตรงนี้ปึ๊กเราก็สามารถซื้อ key นะครับเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ต้องเสียเงินนะมันก็จะมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับเป็นเงินจริงนะโอเค นี่นะครับเราสามารถซื้อได้เลยนะครับทุกอย่างนะครับที่เป็นบูปินในตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาร์เทราโนดอน บูปินอะไรพวกนี้สามารถใช้ key ในการซื้อได้หมดเลยนะครับน้องๆซื้อเป็นของสำเร็จมาเลยนะครับโดยไม่ต้องไปหาอุปกรณ์มา craft นะครับทุกคนนี่แล้วก็ key นะครับก็จะมีหลายราคาให้เลือกตามที่พี่บอกไว้นะครับน้องๆก็ แล้วแต่น้องเลยนะครับว่าจะเลือกซื้อประมาณไหนนะครับ key นะครับนี่นะแล้วแต่น้องๆเลยนะครับจะเลือกซื้อประมาณไหนนะครับถามว่าซื้อเยอะก็ใช้เยอะนะครับก็ไม่ต้องไปหาของนะก็ใช้ key ในการ ขอแค่มีบูปินอะน้องก็ใช้ key ซื้อของเหล่านั้นได้เลยนะครับทุกคนเอาล่ะมาดูในส่วนถัดไปนะครับประโยชน์ของ key เนาะ จบไปแล้วนะครับกับประโยชน์นั่นแล้วก็นี่ครับ buff น้ำหนัก key นะครับก็สามารถใช้เป็นตัวเพิ่ม buff น้ำหนักให้กับตัวละครเราได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคน อ่ะฮะ เพิ่มได้นะครับทุกคน10 key เหมือนกันนะครับใช้10 key นะครับในการเพิ่ม buff น้ำหนัก <coughs> เห็นไหมจากเมื่อกี้100นี่เพิ่มเป็น 1,000 เลยนะครับเห็นปะ จากของเดิมนะครับน้ำหนักอยู่ที่100เห็นปะแต่ถ้าเราซื้อ buff key นะครับโดยใช้ buff นะซื้อด้วย key นะครับเป็น buff น้ำหนักก็จะใช้10 key นะครับรูปร่างหน้าตาก็ buff ก็จะเป็นแบบนี้นะครับน้องๆเมื่อซื้อมานะครับ เห็นไหมตรงนี้นะเมื่อซื้อมานะครับน้องๆก็สามารถ ทำให้น้ำหนักของเรานะเพิ่มมากี่เท่าเพิ่มมาเป็น100เท่าเลยมั้งเนี่ยเป็น 1,000 เลยนะครับทุกคน นี่แหละครับน้องๆในส่วนของ วิธีการนะครับเพิ่ม buff น้ำหนักนะเป็นไงแจ๋วไหมจากน้ำหนัก100นะครับอยากจะให้ตัวละครแบกน้ำหนักได้เยอะๆก็จัดไปเลยฮะ key ช่วยได้นะครับทุกคน key มันช่วยได้ทุกอย่างนะครับก็เอาตรงๆก็คือมันคือ Amber ดีๆเลยแหละทุกคนมันคือ Amber ดีๆเลยนะครับน้องๆจิ้มไปที่ตรงน้ำหนักปุ๊บก็จะขึ้นนี่แหละ แล้วก็ในส่วนของ ประโยชน์ส่วนถัดไปของ key นะครับใช้ในการจับสัตว์นะครับทุกคน ใช้ในการจับสัตว์ อันนี้เสกของนะครับอันนี้เราใช้ God Console เสกได้ปกตินะครับทุกคน อันนี้นะครับเราสามารถใช้ ไม่ใช่สิใช้ key ในการซื้อได้นะครับน้องๆไม่ใช่เสกดิใช้ key ครับ key ไดโนเสาร์หรอกต้องเรียกว่าเสก ส่วนอันนี้นะครับต้องเรียกว่าใช้ key ในการซื้อเป็นชิ้นมานะครับชิ้นละเท่าไหร่ก็เนี่ยแล้วแต่นะครับก็ยิ่งหลายชิ้นก็แพงหน่อยนะครับทุกคน ทุกอย่างเลยนะครับน้องๆสามารถใช้ key ซื้อได้หมดยิ่งระดับสูงก็ แพงนะครับแพงขึ้นเรื่อยๆตามระดับนะครับทุกคนแล้วก็มาในส่วนของ การจับสัตว์ การจับสัตว์การจับสัตว์เดี๋ยวพี่หาก่อนนะมันจะมีการจับสัตว์อยู่นะครับ อันนี้เป็นช่องของ ชายชาวอิตาลีนะครับ วิธีการจับสัตว์นะครับโดยใช้ key นะครับก็สามารถใช้จับได้เช่นเดียวกันนะนั่นก็คือการซื้อตัวเร่งเวลานะครับพี่หาก่อนอยู่ไหนวะ วิธีการจับสัตว์โดยการใช้ key เร่งเวลานะครับเดี๋ยว ไหนวะไหนวะไหนวะคือพี่เห็นอยู่ เขาสอนมาอยู่นะครับ มันจะมี buff นะครับสำหรับใช้ในการจับสัตว์ด้วยนะอันนี้ย้ำเลยนะครับน้องๆ key นะครับมันจะมีประโยชน์นะครับในการใช้จับสัตว์ด้วยนะ สงสัยจะเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับที่พี่ไปดูนะอันนี้ก็คงไม่มีรูปให้ดูนะ key นะครับก็จะเป็นใช้ในการจับสัตว์ได้ด้วยนะครับก็คือ มันเหมือนยาคูณนะแต่จริงๆไม่ใช่ยาคูณนะครับมันเป็นการเร่งเวลาเราจะมี buff หนึ่งอย่างนะครับเป็น buff เร่งเวลาในเซิร์ฟออฟไลน์นะครับเมื่อเราใช้ key นะครับซื้อ buff อันนี้นะครับ buff อันนี้ก็จะเร่งเวลาฟรึบฟรึบฟรึบไปเรื่อยๆนะครับเมื่อระยะเวลาเร่งไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ค่าหิวของสิ่งมีชีวิตนะครับมันก็จะลดฟึบ ฟึบหรือว่าน้องเผาเหล็กมันก็จะเผาเหล็กได้ไวขึ้นฟึบฟึบนึกออกใช่ไหมครับเป็นการแบบ run เวลาให้มันเร็วขึ้นนะครับเป็นการแบบว่า ใช้นะครับ การ teleport เวลาหรือว่าเป็นการแบบเลื่อนเวลาไปเร็วๆไปข้างหน้านะครับเลื่อนเวลาไปข้างหน้าให้เร็วขึ้นนะครับเวลาในเกมนะเมื่อเวลามันเลื่อนไปนะครับค่าหิวไดโนเสาร์ก็จะลงได้ไวขึ้นโดยที่เราไม่ต้องรอแบบเรื่อยๆไปตามเวลาปกติเราก็จะซื้อมันจะมีช่วงบอกอยู่ครับว่าจะใช้ประมาณกี่นาทีนะครับเลื่อนไปข้างหน้ากี่นาทีจำนวนกี่ key เลื่อนไป จำนวนเท่านี้จ่ายอีกกี่ key ประมาณนี้นะครับน้องๆวิธีนี้ก็สามารถใช้ เผาเหล็กไวขึ้นนะครับหรือว่าใช้ ลดค่าอาหารไดโนเสาร์ได้ด้วยนะครับในกรณีที่เราแบบว่าไปยืนรอไดโนเสาร์นะก็ใช้ key เร่งเวลาได้นะครับเอาแหละอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับประโยชน์ของ key หรือว่าเป็นเงิน จะเปรียบว่าเป็นเงินในเกมก็ได้นะครับที่เอามาไว้สำหรับซื้อของซึ่งเป็นระบบใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาใน Ark Survival Ultimate Mobile นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะ ที่พี่รู้นะครับย้ำว่าที่พี่รู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับมันอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายก็ได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นมีเท่านี้พี่ก็เอามาแบ่งปันนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆได้รับทราบข้อมูลบ้างนะครับไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดขอกราบอภัยด้วยนะครับเพราะว่าพี่ก็แปลเอาจากภาษาโปรตุเกสนะครับก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะอังกฤษพี่ก็แย่แล้วนะครับนี่เจอโปรตุเกสพี่ก็โหแปลนานมากกว่าจะเข้าใจนะครับก็ไปถามน้องๆมาบ้างอะไรบ้างนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเราเจอกันนะครับกดไลค์พี่ด้วยนะเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย